สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวผู้ไทยสิพา เอฟ ซี มาเบิ่งสาวๆอยู่ในเขตชนบทเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสิอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ยามอ่าตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวผู้ไทย อ่าได้ เห็นน้องๆเพิ่นอาบน้ำอยู่ใน อ่าป่าเนาะพี่น้องเนาะ ในชายห้วยพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวผู้ไทยสิพา อ่าทุกคนไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังสิอาบพี่น้องเอ้ย โอ้สายน้ำพี่น้อง อ๋อสายเย็นดี เย็นแฮงนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ เสียงนกฮ้องจิบจับจิบจับอยู่พี่น้อง อ๋อบรรยากาศคักเลย โอ้เสียงนกฮ้องหลายเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีน้องเกย
สบายดี
อ่าเบิ่งสาวอาบน้ำพี่น้อง
เราเป็นแล้วนะ
สบายดีน้องโต๊ะ
โดยสบายดี
อ่า
อ้าวก็เอ็นผิด ไหน
มาเบิ่งสาวๆอาบน้ำพี่น้องเนาะ
ก็เราติดประมาณนี้ เย็นดอกแน่
เย็นบ่น้อง
เย็น
คิดว่าร้อนบ่ร้อนติ
โอ้ เอาไหม
บอกไกล ไปเบิ่งนกติ เละจมเลย
อะไร
โอ้บ่ไกลเพิ่นมาแล้วพี่น้อง น้ำบกเนาะ
น้ำมันโล่งเลยพี่น้องเลยใสใส พอดีเย็นพอดีงาม พอดีมันแก่ก็ได้อยู่ในลมเลย เมืองตาสบู่ผู้สาวมีทั้งแน่นี่
คือสิเย็นคักเนาะน้ำนี่เนาะ
มีแต่แฟบ เสื้อผงซักฟอก
เย็นคักบ่น้อง
กับซันซิลพี่น้อง
เย็น
อืม เย็นแห้งพุ่นเนาะ หนาวบ่น้องเกย
หนาว
หนาว อืม
หนาวแห้ง
ไออาบน้ำก็ได้ติช่วยไออาบน้ำก็ได้บ่
ได้
อืม ไผเลยสิสิทูลังให้ ทูลังให้อ้ายได้เลยขนาดอาบ
น้ำแห้งเนาะเออชุดน้องมาอาบอยู่นี่บ่ แต่ละเทื่อนะว่าโดน
น้ำกำลังเริ่มบกมาแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำบกมาแล้ว ตะกี้เห็นน้ำหลายหลายพี่น้องเอ้ยตอนน้องๆเพิ่นมาอาบอยู่นี่เนาะ แต่ตอนนี้แม่น้ำกำลังบกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยาม ยามยามฮอดยามแล้งแล้วพี่น้องก็สิว่ากัน
อืมเดือนนี่ก็เข้าเดือนสองเลยเนาะเดือนหนึ่งเดือนสองเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ มันจะแล้งน้ำก็จะบกลงหน่อยนึงพี่น้อง
อืม บรรยากาศคักเป็นพี่น้องเลย โอ้น้ำก็ใสใส คนก็ขาวขาวงามงาม
ชื่อตัวนาเซียนะ
ตาก็มีแต่แฟบกับสบู่เนาะพี่น้อง
ซ้ำ
ขนาดยังขาวพี่น้องเอ้ยยังงาม
ดวงตาผู้สาว บ่มีขี้อาบน้ำเนาะ
แม่น ที่มาน้ำนี่บ่มีพี่น้องเอ้ยมีแต่สบู่
ชุดน้องเอาสบู่ว่าถูหรือเอาแฟบ สบู่แฟบก็
ชิน้องมาอาบนี่ตลอดบ่น้ำนี่นะมาอาบตลอดบ่น้อง น้องเกย
อาบตลอดหรือว่า
ดู
โดนโดน
โอ้โดนโดนเทื่อนึงโซล่ามันอาบ
แสดงว่าอาบน้ำล้นๆเท่านึงบ่
หนาวเด้
เอ
เออ
อยามหนาวนี่บ่ได้อาบน้ำเลย
โดน โดนเทื่อนึงพุ่นว่ะ
เดินเดิน
เออ
อาบตลอดนะ
อาบตลอดหนาวเนาะ
อืม
อาทิตย์ละเทื่อ
ยังโสดอยู่ติชิน้องนี่
โสด
ยังโสดเบิดเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย ยังโสดเบิด
ปีเก่าก็โสดปีใหม่ก็โสด
ยังโสดตลอดเนาะน้องสาวโตะ
บ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่โสดนะ
เมื่อยแหละแต่ว่าไม่ใครรัก
แม่บ่มีไผมักเนาะ
อืม
เออ
โสดจนเมื่อยเนาะ
อืม
อืม ถูเรื่อยๆนะตอนยามร้อนๆเนี่ยยามหนาวไม่ได้ถูนะฮะ
ตั้งเริ่มพี่น้องเอ้ยอาบน้ำในห้วยในคอก น้องโต๊ะกับน้องโต๊ะ
โอ้ตก บรรยากาศคักอะไรพี่น้องเลย
งวดเราละอะไรวะ
บรรยากาศนี่
ทำไมเจอ
ถ้าใครได้มาเห็นนี่ถือว่าโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย
สองมาแสนสี่ด้วย จะให้งวดก็ ทำรองไปทำเยอะหนาสุด
ตาสมูสาวโสดบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยที่มันน้ำก็บ่มีมีแต่ แฟบ กับยาสระหัว ใช้ใจดีซื้อให้น้องๆเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้แบบขาวๆคือหมู่ สาวบ้านป่าอาบน้ำตามธรรมชาติ อ่าจะได้ว่าเลย
เอามา
เพื่อสิได้ชูสบู่นี่ ถูขาถูแข้งก่อนเนาะ
อืม
ช่วงยังไม่ได้สุสบู่ตียังไม่ได้นั่นตียังไม่ได้สระผมตี
ยัง
เออต้องถูแข้งถูขาก่อน อื
จักมื้อสาหัวเทื่อหนึ่ง
ม
บ่
สองมือคือหนึ่ง
สองมือ
สองมื้อเทื่อหนึ่งอืม
สองมือเท่านึงจังสะ
อืม
เออ
สาทุกมื้อก็มันสิสะอาดโพดเนาะ
เขาเจ้าบ่ได้มาหาปลาบ่เท่าๆนี่เขาเจ้าบ่ได้มาใส่หม้องบ่อยู่ห้วยนี่
ไม่ใช่
ใส่คือกันบ่
อืม
ตอนนั้นหยัดเขาหมดเอาเนาะ
อืม เขาเจ้าเคยมาหมุดบ่กลางคืนเขาเคยมามาดำบ่กลางคืน บ่เคย
น้ำยิ่งเอาหมดยิ่งเอา
เออบ่เคยว่าซั่น
สอนกุ้งก็สิได้เนาะ ได้บ่สอนกุ้งน้องโต๊ะ
จากหลักพวกหนูเคย
บ่เคย
บ่เคยเคยแต่ไปสอนอยู่ภาย
เออ
เออ
เอออยู่นี่บ่เคยไปมาสอนเพิ่นเนาะ
เต็มแพงเลยใส่ไปคุยชื่อมันแบบนี้ หนัง
อ่าคือสิเย็นคักเลยพี่น้องเอ้ยเย็นบ่น้องโต๊ะ
เย็น
อ่า
พอดีกับอากาศร้อนเนาะว่าไทยเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ยแสงแดดเปรี้ยงๆอยู่ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นหรือว่าสิบหกโมง
บ่ได้เหี่ยวชะน้ำเด้บ่ได้เหี่ยวชะน้ำเด้
อ๋อ
เออ
คาร่ำเนาะพิธีดบ่
บ่ได้เหี่ยว
บ่
บ่พิษ
บ่
แต่กินมาแซ่บ
<laughs>
ไป
คือมาเก็บเชื่อยัง
เบิ่งแบบเป็นวิถีชีวิตเด้อพี่น้องเอ้ยที่เฮาเว้านั่นแหละอาบน้ำแบบสมัยแต่ก่อนเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่น
บางคนเพิ่นก็ว่านั่นว่านี่ก็เฮาก็ยอมรับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลายคนก็คันเฮาเบิ่งในแง่แบบวิถีชีวิตของสาวลาวบ้านป่านี่ก็สิแบบไปอีกแบบหนึ่ง
เอฟ ซี บางคนก็เพิ่นว่าบางคนก็มักบางคนก็บ่มักพี่น้องเอ้ยแต่ส่วนหลายแม่น เอฟ ซี เพิ่นมักพี่น้องเอ้ยส่วนน้อยว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าบ่มักเนาะเบิ่งคลิปอ่าสาวๆอยู่ในเขตชนบทอาบน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ก็ทางทีมงานก็เอาใจตาม เอฟ ซี ให้ล่ะพี่น้องบางทีก็เพิ่นก็ขอมาอยากเห็นสาวๆอาบน้ำพี่น้องเอ้ยก็จัดไปพี่น้องทีมงานเฮาบ่ยากพี่น้องขอแต่ขอมาจัดไปน้องสาวเกยเพิ่นอาบน้ำเด้อเออให้อ้ายลงอาบน้ำแน่สาวเกยมามาเอาอ้ายนะโอ้คือเสียงรถเนาะรถรถเขาเจ้ามาบ่อืมเออพี่น้องเว้ย
ตอนน่ะ
รถจักรเราเป็นตาญามันล่มพี่น้องผมโอ้โอ้โอ้เขาเจ้าขาบมาพี่น้องเว้ยอืม
ไม่ไปเตะเอาบ่ไปค่อยๆย่างได้ เป็นน้ำในบ้านพี่น้อง
น้ำไม่ได้หรือยัง
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำ คือถอดสมัยตะกี้
เบิ่งเป็น
อาบน้ำแบบยังเนาะ
เป็นตาคือสิเย็นคักเนาะบ่ไกลเนาะ
เย็นที่เย็นเนาะ
คือสิเย็นแฮงเลย
ตุ่มๆมันนี่โลกค้าลงมันเย็นเจ้า
โอ้เสียงนกเสียงกาลายเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าอยู่ดงนี่แบบ
ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องนะ
ธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์เบิดนกหลายพี่น้องเอ้ย
ก็หาถูก เนี่ยอันนี้ ลืมหาย
ยังน้องสาวหัวบ่ใส่ยังไรสระหัวเนาะ
นวด
นวดอืมนวดผมบ่นี่นะ
คือคือบ่เห็นช้าคือหนวดเลย ช้าเหรอบ่
แล้ว
หนวดก่อนช้าบ่
สระก่อนนวดนวดก่อนสระพี่น้อง
มึงโต๊ะแล้วเลยหนาวเลย
นานแล้วบ่น้องนะน้องบ่ได้สระหัวบ่
ข้างจนอยากสั่นอยู่พี่น้อง
อืม น้องคือบ่แส่ลอยไปพุ่น ลอยหางมปลาเลย
อืม อาบน้ำยามหนาวอาบที่ไว้ในนั้นหนึ่งพี่น้องเลย กันยามมันร้อนนี่โอ้ตุ่มตามตุ่มตามไปจัก ดินหน้า
สะแงดบ่ สะแงดลึ
ไม่งั้นลึ
สะแงดลึเคยเบิ่นไหม
อ่าให้ขามไปยังไงพี่น้องเลย
สะแงดลึ หนาวแห้งเพิ่นน่ะ
ชุน้องยางมาบ่ โอ้ เพื่อสิมาอาบน้ำ
บ่ให้ช่วยเมื่อส่งบ่จังหน่อย ให้บ่ช่วยเมื่อส่ง
มาส่งก็ได้
อืมพี่น้อง
ยามคำร้ายได้ทุกคนมาอาบอยู่นี่เนาะ
อืม
มาหาปลาเลยพี่น้องสัมเป็นผู้ชาย พวกนี้ก็มาหาอาบน้ำอาบท่า
น้องเกยเพิ่นยังสระหัวอยู่พี่น้องเอ้ย น้องสาวโต๊ะก็รอท่า ผิวขาวๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ที่ถามหาน้องสาวโต๊ะน้องสาวตะวันแล้วก็ น้องๆอยู่ในอ่า ช่องของทีมงานก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย งามสุดยอดเลย <coughs> ผิวแบบ
โต๊ะเนี่ยมาเบิ่ง
ธรรมชาติผิวกันนะพี่น้องเอ้ย
ชัวก็ได้ หักแม่นะเฮ้ย
ได้แล้วบ่น้อง น้องเกยแล้วบ่
แล้ว
อืมแล้วนะพี่น้อง
อืมเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ยประมาณสิบนาที
จักนาทีเนาะสิน้องอาบน้ำนี่ได้บ่สิบนาทีคือแล้วไวเนาะ อากาศมันหนาวแน่น้องเนาะ
อืม
อากาศหนาวแฮงกะ อ่า อาบซีไว้แน่พี่น้องเอ้ย
อาบไว้ มันช่วงยามร้อนนี่โอ้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นมาจัก
แม่ น้องๆเพิ่นก็ว่าสิกลับนะเพิ่นว่า ไกลบ่แต่บ้านน้องนะ
ไป
ไกลเนาะให้ช่วยมาส่งนำบ่ สิมาส่งได้นี่
ย่างเมื่อเองก็ได้เนาะหรือว่าให้เมื่อส่งบ่
อืมพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็พา เอฟ ซี มาเบิ่งน้องๆเพิ่นอาบน้ำ แล้วก็ เราไทยก็สิขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย
ใช่อีก